ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติวให้ใหม่ อ่านหนังสือด้วย ไปละ โทรมาด้วยนะ แต่ไม่รับหรอก
อยากจีบจีบได้แฟนไม่รัก ตอนนี้ช่วงเหงาหนัก อยากได้คน take care ฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย
โทรมาด้วยนะ แต่ไม่รับหรอก
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่า
I I I
ไอ้ไอ้
ก็พอ
รู้สึกยังไงให้เพลงรอสาย Calling Melody บอกดีกว่า เลือกเองได้ทุกเพลงทุกแนวกับ AIS Calling Melody แอปล่าสุดจาก AIS